สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้ากันก็คือเป็นเบาะเจล เป็นเบาะเจลนะครับรองนอนนะครับ เอาไว้สำหรับปูเต็มเตียงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดกันนะครับ ขนาดของมันประมาณเท่าไหร่ครับ ความยาว ถึงปลายเลยนะ ยาว
ร้อยแปดสิบเจ็ดเซน
โอเคร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดเหรอ อ่ะความกว้างครับด่วนเลย
ใช่ค่ะ
เราจะมี packaging กล่องแบบนี้นะครับ
กว้างอยู่ที่เจ็ดสิบแปดเซน
เจ็ดสิบแปดกับแปดสิบนะความยืดหยุ่นโอเคร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
โอเค โอเค ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อของเราได้นะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายในสามชั่วโมงนะครับ ลูกค้าอย่าลืมทักแชทนะร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ ขอบคุณครับยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้า แปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายในสามชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ